สาวกอินฟินิกกับเทคโนห้ามพลาดจ้า เคสราคาหลักสิบเธอราคาแค่เนี้ย10เธอ สวยมากเลยเธอรุ่นนี้ที่ฉันซื้อมาเป็นรุ่น Infinix 40i ค่ะ ตัวนี้เลยสวยไหมเธอสวยมากเลยเห็นปะเธอราคาหลักสิบเธอ ถ้าเกิดว่าสั่งหลายชิ้นส่งฟรีนะจ๊ะนะมีสีดำกับสีชมพูเธอนะเป็นลายนี้เลยนะ นี่ลายน่ารักมากๆเลยเธอเห็นปะเธออีกลายยังน่ารักมากฉันสั่งอีกอันหนึ่งเธอ สวยมากเลยเธอเห็นไหมนี่ตรงปกทุกอย่าง งานจริงคือสวยมาก เธอเห็นปะนี่ นี่เธอกันกระแทกด้วยเธอราคาหลักสิบเธอสวยมาก น่ารักมากคือลายแบบน่ารักมากนะในร้านมีหลายลายเลยเธอนะ สนใจทักแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะอยากได้ลายไหนทักแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะเธอพิกัดอยู่ที่ตะกร้าเลยนะจ๊ะนะตะกร้าก่อนได้เลยจ้านะคะ เธอน่ารักมากสีดำคงสวยมากเลยนะฉันสั่งเป็นสีชมพูบอกว่าฉันเป็นสาวกสีชมพูเธอ สวยเธอเห็นปะน่ารัก นี่เธอเห็นไหมงานเนียบมากเลยเธอราคาหลักสิบสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะสวยมากเลยเลิศ